เรื่องฟุตบอลต้องอาร์ตคอนเนอร์ @ACN545
3ตัวชัวร์จัดประจำวันนี้ครับมาครับวันนี้กลับมาพบกันเนาะวันเสาร์ที่รอคอยครับก่อนอื่นก็กลับสวัสดีทักทายครับทุกท่านที่ติดตามด้วยละกันเนาะเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าได้มอบความสุขถือว่าชุดใหญ่เหมือนกันครับสำหรับหน้าคลิปหน้าช่องเราเนี่ยที่จัดไว้3ออเดิร์ฟนะครับก็หลุดไปเพียง1ออเดิร์ฟนั่นก็คือปารีสนะครับแต่ว่านอกนั้นเนี่ย2ออเดิร์ฟก็มาตามนัดครับไม่ว่าจะเอซีมิลานแล้วก็อีกออเดิร์ฟหนึ่งที่แถมให้นั่นก็คืออัลเมเรียนั่นเองครับก็ถือว่าพอได้เรื่องแต่ว่า signature ในบ้านในชมรมของเรานะครับก็บอกแล้วว่าให้เข้ามาติดตามมันดีกว่านี้อยู่แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเสิร์ฟไปครับ5ออเดิร์ฟหวานทั้ง5ออเดิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ signature ตัว V ในชมรมเนาะแล้วก็รวมไปถึงชุดอัลบั้มด้วยครับ2ชุดถือว่าชุดใหญ่เลยนะครับก็ถือว่าโอ้ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะก็ยินดีกับ FC ที่ติดตามนะครับมอบความสุขให้เหมือนเดิมนะครับมาวันนี้พร้อมแล้วนะครับวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยก็ขอมอบความสุขให้พี่น้องแล้วกันครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ฝากชมรมอาร์ตด้วยใครอยากติดตามมากกว่านี้ใต้คลิปเลยครับส่วนใครมาจาก TikTok ก็ที่เดิมใต้รูปโปรไฟล์นะครับสกิดมาได้เลยครับโอเควันนี้มา2ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่คู่หนึ่งครับไปที่ลาลีกาสเปนครับแล้วมาดริดครับวันนี้เปิดถิ่นฐานซานติอาโกเบร์นาบิวพบเลอัลโซเซียดาดนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยการพบกันมาส่วนใหญ่เนาะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นแล้วมาดริดที่ทำได้ดีกว่าตลอดซึ่งสถิติเนี่ยกินขาดเลยนะครับแต่ว่าหากโฟกัสในเรื่องของฟอร์มในช่วงเวลานี้เนี่ยต้องยอมรับว่าก็ดีทั้งคู่แหละมาดริดก็มีความต่อเนื่องแต่ช่วงต้นฤดูกาลครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าฟอร์มเนี่ยจะหืดจับนิดหนึ่งครับก็มีฟอร์มที่ drop ลงไปเนาะแต่ละนัดแต่ละเกมเนี่ยชนะได้แหละครับแต่ว่าก็เบียดเบียดเฉียดตลอดนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเจอทีมที่กำลังมั่นอกมั่นใจอย่างโซเซดาเนี่ยมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายของมาดริดแน่นอนครับเพราะว่าโซเซดาเองตอนนี้เนี่ยก็เป็น10 เกมแล้วนะที่แทบจะไม่หลุดให้ใครเลยนะครับแล้วก็ผลงานเกมนอกบ้านเนี่ยถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับจากที่ดูตัวเนาะมาดริดก็ครบเลยนะครับก็จะขาดเพียงจูดเบลลิงแฮมแล้วก็มิลิเตาเนาะแต่ว่านอกนั้น3ตัวรุกครับไม่ว่าจะอาดากูแลวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็เอ็มปาเป้ลงสนามนะครับส่วนทางโซเซดาดเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับตัวหลักลงครบเลยเนาะไม่ว่ามิเกลโอยาซาบานกอนซาโล ดูเอเดสนะครับตัวเกมลุกวันนี้ก็ลงสนามครบเช่นเดียวกันครับซึ่งวันนี้เชื่อว่าแลกกันสนุกสุดท้ายแล้วมาดริดอาจจะปิดจ็อบได้แหละครับแต่ว่าเต็มที่แล้ว1เมล็ด เยอะสุดแล้วครับเพราะฉะนั้นเอียงใจไว้ใจครับตามกระแสด้วยที่ผู้มาเยือนอย่างเลอัลโซเซียดาดครับ ออเดอร์ที่2เนี่ยโอเคไปที่นี่เลยแล้วกันเนาะเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับโคโมวันนี้เปิดดินฐานพบฟิออเรนติน่าครับสำหรับออเดอร์นี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความครับไว้ใจทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคโมนะครับก็พบกันมาสดๆร้อนๆนะล่าสุดในรายการบอลถ้วยนะครับก็เป็นโคโมที่ปิดจ็อบไปได้ถึง 3-1 เลยถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยอาจจะเน้นเป็นการแบ่งแต้มซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่าก็เป็นการพบทีมใหญ่เนาะอย่างยูเว่แล้วก็อตาลันตานะครับผลงานเกมในลีกเขาก็ยังดีครับต่างกันเลยกับฟิออช่วงนี้เหลือแต่ชื่อจริงๆนะครับฟอร์มเนี่ยก็หลุดยาวเลยเนาะแล้วก็เกมเยือนยังถือว่าเป็นจุดอ่อนเหมือนกันครับสุดท้ายเชื่อว่าสบายสำหรับโคโมในมุมจะปิดจ็อบครับเพราะฉะนั้นเจ้าบ้านโคโมไว้ใจได้ครับโอเคอีกออเดิร์ฟหนึ่งอันนี้ติดให้แถมให้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นบอลเล็กไปที่ ลาลิก้าลีก3นะครับก็ถือว่าไปไกลหน่อยแล้วกันครับเป็นทางเตเลนิเฟ่เนาะวันนี้เปิดดินฐานพบกับทางเลอัลขับฟอร์รอนั่นเองครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะไว้ใจที่เจ้าบ้านอย่างเตเลนิเฟ่ได้เลยครับมาตามนัดแน่นอนเนาะกระแสทุกอย่างฟอร์มแรงจูงใจต่างๆทุกอย่างเป็นอกเป็นใจครับเพราะฉะนั้นไม่มีผิดหวังครับสำหรับเตเลนิเฟ่ค่ำคืนนี้โอเคก็ประมาณนี้สามออเดิร์ฟนะครับก็เอาไปเน้นเอาไปหนักเอาไปรวมเป็นชุดอัลบั้มก็ไม่มีปัญหาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยละกันวันนี้ก็ฝากแค่นี้แหละขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขครับแล้วเจอกันใหม่ค่ำคืนพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ